ได้เวลาหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องมืดแหน่จักหน่อยเนาะแม่น้องมินกับพ่อน้องมินสอนสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยมีปลาซิวนำอีกเนาะบาทแรกเก็บเอากระปูนะไปมากินกับตำหุ่งเลยได้กุ้ง
บ่มี
มันสิมืดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราขอพักกล้องก่อนเด้อถ้าเบิ่งบัดสอนขึ้นโอ้ยบ่เห็นหุ่งเด้พี่น้องเอ้ยเปิดก่อนเดี๋ยวสิล่มมาเสียงกบโดดลงแฟลชมันบ่ดีเย่ได้กระปูอีกแล้วจับไว้เยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเอ้ย
โอเค
ไหนทั้งกุ้งทั้งซิวยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ปลาพงนั่นเองเนาะเดี๋ยวป้าดิ
ที่ฮุบเข้าของเบิดอันทางขี้ดินขี้หญ้านำบ่แม่นว่าสิเอาไปกินขี้ดินนำได้พี่น้องเอ้ยเรายังสิไปเลือกไปเลือกออกอยู่เอาให้มันง่ายๆให้มันรวดเร็ว
แบบบ่ปิ้นก็ยาก
อุ้ยสูปลาตายนั่นนี่ปลาคอ อันส่วนหลายน่ะเขาเขาสิมาสอนยามกลางเว็นกันเนาะ แต่มันก็ได้อยู่แต่ว่า
ราคาหมูเยอะ
บ่ได้ได้เท่าอั่นยามกลางคืนนะพี่น้องเอ้ยสอนยามกลางคืนนะเพราะว่ามันสิงอมเด้มันสิขึ้นฝั่งแบบ มันสิจั่งใดวะมันสิบ่ไหวตัวทันแบบคือยามกลางเว็นนะอืมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ที่เราพักกล้องไว้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่าเปิดไปก็บ่เห็นอิหยัง เพราะว่ามันมืด เราก็เลยพักกล้องไว้มาท่าบัดเบิ่งบัดเก็บอย่างตอนเดียวเลย ได้น้อยได้หลายก็ท่าเบิ่งบัดเก็บ
เดี๋ยวมีเนาะ มีของค่ะ
รอบนี้มันบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย น้ำแก่งมาหลายรอบโพด น้ำแก่งก็เอาไปนำ มันไปนำกับน้ำแก่ง
โอ้บ่ได้ล้างบ่ได้ล้างว่ากี้
โอ้ยบ่ลอยไปมันหนักสิออกของ
เนาะเขาโลดอีกบ่
อืมวงการ
ตามเคยพี่น้อง ถ้าเบิ่งบัดขึ้นมา เพราะว่าเขาลงน้ำแล้วมันบ่เห็น แฟลชเรามันบ่ดี เพราะมันมืดเนาะ
มันลองยาวลง
แยงก็ขาด อีปู ปูนาอ๊อบๆ กุ้งนะมีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย พอดีก้อยเลย กุ้งเต้น
อืมปู
เสียงเขียดฮ้อง อืม ปลาหลายอะไรไหม กินข้าวปลา เอ้า ปลาขอตัวนี้มันคือขึ้นมาพี่แล้ววะ นี่ นี่
อืม
บักสร้างเอาขึ้นมาได้นี่
เอาได้ลมเลย
อืม อืม ขน้อยตกน้ำนี่แล้วโลดได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องอดเบิ่งนะเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอดเบิ่งธรรมดา อดเบิ่งเฮิงเติบ
นี่มาก
จนเท่าอัน เอ้า โอ้ย อิหยัง
คุ้มมีแม่
คุมน้ำนะ
พอดีเลยมุก
คันแม่นอันขาน้อยตกลงน้ำนะอดเบิ่งไปหลายเดือนเติบเลยพี่น้องเอ้ย
ที่เป็นอย่างนี้
จนตะพ้องหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่มาใส่พู้นแหละ
ที่เป็นอย่างนี้
สิขึ้นทางใด
เอ้า เอ้าเอาไม่เคยพูดไม่
มันมีไม้บ่จัก
เอาลงกลางๆได้นี่
โอ้จะแม่นหกแท้เดะ ข้างหน้าก็ได้ ปลาหยังนะ
ปลด
ปลารสพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี
ปีงเพาะ
ปลิง <laughs> มีปลาซิว ปลาซิวแล้วก็ปลารส ปลิงตัวบักใหญ่ <laughs> เลือดก็เลือดอยู่ นี่นะ สยดสยองเด้
มาเลย หัวออก
มันไต่ออกมันไต่ออก โอ้ฮะผมมีมาสอนมือนะมีอย่างนี้
ปลารส แหน่ บางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังถ่ายอยู่ดีๆนะ แล้วบัดนี้เราให้รอ เพราะว่าเราสิถ่ายเป็นสองคลิปเด้ ก็คือ
ลงอยู่
เราสิแจ้งให้
ฮะ
พี่น้องที่กำลังเข้ามาติดตามอีก
ได้ได้ได้
ที่กำลังเข้ามาติดตามอีกเนาะ เพราะว่า
เฮ้ยบันนึงนะ
เนี่ยไปเลยไปเลย
สัญญาณอินเทอร์เน็ตแถวบ้านเรานี่มัน มันบ่แรงพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้เราต้องถ่ายบ่โดนนะ
ไปเลย
สูงสุดคือสิบนาที
ลง ถึงว่าลูก
คันเป็นเกิน เกินสิบนาทีแล้วมันใช้เวลาแบบโหลดหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิอัปโหลดได้มันบ่แม่นง่ายง่าย ใช้เวลาเหิงแล้วก็ใช้เน็ตเปลืองพร้อมอีก มันก็เลยบ่ไหว เราก็เลยต้องถ่ายเอาแบบประมาณสิบนาที สิบนาทีพอหั้นนะเนาะ ให้เข้าใจกันตามนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเออคือถ่ายน้อยแท้ เพิ่นว่าคือบ่ถ่ายมันจบไปเลยหัวนะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเอ๋ย ไปก่อน รอเบิ่งคลิปหน้า ถ้าบ่มีก็คือจบไปเลยแค่นี้เนาะ ขอบคุณขอบใจขอบคุญขอบคุณที่ติดตาม